สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันทุกๆครั้งนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปท่านชาวราศีมีนในเดือนนี้ท่านต้องตั้งหลักและตั้งรับให้ดีๆ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆท่านต้องใจเย็นมีสติให้มากๆ โดยเฉพาะเรื่องคนเป็นหลักใหญ่ที่จะมีผลกระทบกับท่านทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ซึ่งมันจะมีผลไปในทางลบมากกว่าทางบวก จะเกิดอุปสรรคปัญหามีศัตรูทั้งที่เปิดหน้าและที่อยู่ลับหลัง ซึ่งปัจจัยที่เกิดก็มาจากอารมณ์ความคิดที่เห็นต่างกัน แบบไม่ชอบขี้หน้าหมั่นไส้ อิจฉาตาร้อน หรืออย่างที่คนทั่วๆไปมักพูดกันว่า เคยเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติปางก่อน แล้วกลับมาเจอกันในชาตินี้ พอพบหน้าปะกันก็จะเกิดความรู้สึกไม่ชอบขี้หน้ากันขึ้นมาเฉยๆแบบไม่มีสาเหตุประมาณนี้ ซึ่งถ้ามองมาที่การโคจรของดวงดาว ก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ดาวราหูและดาวเกตที่เข้ามาทับลัคนาราศีมีนนั่นเองกระมัง ถึงได้ส่งผลส่งอิทธิพลให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแบบไม่คาดคิด หรือไม่น่าจะเป็นไปได้ประมาณนี้ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำก็คงจะหนักใจปวดหัวกับเรื่องของคนเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวาร มักจะทำให้บรรยากาศในการทำงาน มันช่างไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แบบว่ามันเกิดความเห็นต่าง ความไม่ลงรอยกัน การแข่งแย่งแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นประมาณนี้ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ก็คงอาจจะพบกับคู่ค้าคู่ขาย ที่มักจะไม่อยู่กระล่องกระลอย แบบวันนี้อย่างอีกวันอย่างอะไรอย่างนี้ แบบพวกร้อยรู้พันรู้ แต่ไม่รู้จักตัวเอง ก็ต้องบอกว่าทำใจได้อย่างเดียว ให้งานมันจบๆไปก็เท่านั้นเอง ในด้านการเงิน ท่านที่มีรายได้ประจำ ถ้าไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ก็ถือว่าอยู่ได้สบาย ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีแค่ไหน ภาพรวมก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆ ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็ถือว่ามีบรรยากาศที่ดีต่อกัน อาจจะมีแผนไปสังสรรค์ไปเที่ยวกัน ส่วนคนโสดท่านที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคนอยู่ อาจจะมีการคุยกันไปในเรื่องของอนาคตการสร้างครอบครัว ส่วนคนที่อยู่เดียวเปลี่ยวใจมานาน ก็ลองเปิดใจกับคนที่เข้ามาพูดคุยด้วย ก็ศึกษากันไปก่อนก็ได้ ในด้านสุขภาพโดยส่วนใหญ่ท่านชาวราศีมีนจะไม่ค่อยมีปัญหาด้านสุขภาพกันสักเท่าไหร่ ถึงจะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆแค่เป็นหวัดเป็นไอ แพ้อากาศ หรือบางท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ดูแลกันไปเป็นปกตินั่นแหละครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ต้องดูในหัวข้อภาพรวมโดยทั่วไปเป็นหลักนะครับ แต่จะขยายเพิ่มเติมตรงที่ว่าท่านอย่าหูเบาใจร้อน หรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อย่าทำอะไรเกินกว่าอำนาจหน้าที่ แค่นี้ท่านก็ผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วล่ะครับ ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันจันทร์ ท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ก็ถือว่ากิจการของท่านกำลังไปได้ดี แต่ถ้าต้องระมัดระวังก็ในเรื่องของการลงทุนเพิ่มในกิจการบางอย่าง อันนี้ท่านต้องสอดส่องใส่ใจ ศึกษาข้อมูลให้ดีกันพลาดนะครับ ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันอังคาร และหลายท่านจะมีโชคดีในด้านความรัก ได้พบคนที่ถูกจริตถูกใจ ถูกสเปค หรือบางท่านจะมีคนเข้ามาคุยด้วย แบบที่ว่าคุยกันถูกคอ หรือประเภทศีลเสมอกัน ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันพุธ ท่านมีเกณฑ์เดินทางทั้งระยะใกล้และระยะไกล ไม่ว่าจะด้วยธุระปะปังอะไรก็ตาม ก็มันตรวจเช็คความพร้อม ทั้งด้านเอกสาร เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อจำเป็นจะต้องนำไปใช้ในการเดินทาง ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี การเงินของหลายๆท่านยังมีสภาพคล่องตัวดีอยู่ เว้นแต่ท่านจะนำเงินออกไปใช้นอกบัญชี นอกระบบ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะครับ แต่ก็ควรรอบคอบให้มาก เพราะมันจะพลาดแล้วพลาดเลย ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันศุกร์ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักแล้ว ส่วนใหญ่จะถือว่าอยู่ในบรรยากาศที่ดี เว้นแต่บางท่านที่มีปัญหาที่สั่งสมมานาน ในช่วงจังหวะนี้ ก็ลองเคลียร์กันดู พูดกันให้จบ ตกลงกันให้ได้ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ดังที่ว่าก็ทางใครทางมันก็แล้วกัน ท่านชาวราศีมีนท่านใดที่เกิดวันเสาร์ หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์หรือจัดการปัญหาเก่าๆที่ตกค้างหมักหมมมานานให้จบสิ้นลงไป แต่ในอีกด้านหนึ่งถ้าบางท่านมีการก่อหนี้ก้อนใหญ่เพิ่มหรือสร้างภาระความรับผิดชอบในระยะยาวเช่นซื้อบ้านซื้อรถหรือกู้เงินนอกระบบอันนี้ก็สุดแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ